เกร็ดความรู้ เรื่อง ประโยชน์ของการออมเงิน มีเหลือใช้ไม่หนักใจยามฉุกเฉิน ในยุคสมัยนี้วัยเริ่มต้นทำงานส่วนใหญ่เริ่มหันมาใส่ใจกับการออมเงินมากขึ้น ไม่ว่าเหตุผลจะมาจากการต้องการเก็บออมสำหรับเอาไว้ใช้ในอนาคต ออมไว้สำหรับการเดินทางท่องเที่ยว หรือภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอย ทำให้ต้องสำรองไว้ใช้จ่ายในยามฉุกเฉิน การออมก็ล้วนเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้น แน่นอนว่าสิ่งที่ดีนั้นต้องมีประโยชน์ แล้วประโยชน์ของการออมเงินคืออะไร วันนี้เราจะพาไปดูกันครับ เริ่มด้วยอย่างแรกเลยคือ เพิ่มความมั่นคงในชีวิต เราไม่รู้ว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ยกตัวอย่างเช่น การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจ หลายคนต้องตกงาน ถ้าหากเราเก็บออมไว้ อย่างน้อยๆ ก็จะช่วยให้เรามีเงินทุนสำรองในการใช้ชีวิต มีเงินเพียงพอสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉิน เมื่อล้มอย่างน้อยก็ยังมีเบาะมารองไว้ ไม่ทำให้เราต้องเจ็บมาก ต่อไปนะครับ ดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขและอิสระ เมื่อมีเงินออมพอประมาณ ก็จะทำให้เราเบาใจและวางใจได้ว่า ในอนาคตเราจะมีเงินเพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าบ้าน ค่ารถ หรือค่าจัดงานแต่งงาน เราก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ ซื้อสิ่งของเครื่องใช้ กินอาหารและทำกิจกรรมที่เหมาะสมกับฐานะ ซึ่งจะทำให้ชีวิตเรามีความสุข ต่อไปนะครับ เราสามารถใช้เงินออมต่อยอดหารายได้เพิ่ม หากเรามีเงินออมมากพอ ก็สามารถแบ่งเงินส่วนหนึ่ง ไปต่อยอดสร้างรายได้เพิ่มเติมจากการลงทุนทำธุรกิจ หรือลงทุนในกองทุนต่างๆ รวมทั้งการเล่นหุ้น ที่จะทำให้เรามีรายได้เข้ามาอีกช่องทางหนึ่ง อย่างไรก็ตามนะครับ ก่อนจะลงทุนอะไรต้องศึกษาให้ดีๆ เพราะการลงทุนนั้นย่อมมีความเสี่ยงที่จะตามมาเสมอครับ และอย่างสุดท้ายเลยคือ ไม่เป็นภาระของลูกหลาน หากเราเริ่มออมเงินเสียตั้งแต่วันนี้ เมื่อยามแก่ตัวลงไป เราก็จะไม่กลายเป็นภาระของลูกหลาน เพราะลูกหลานแต่ละคนก็มีค่าใช้จ่ายส่วนตัวที่แตกต่างกันออกไป คงไม่มีใครที่สามารถช่วยเราได้ตลอดเวลา และทำให้เราสบายใจได้ว่า เราสามารถดูแลตัวเองได้ แม้ในยามเราแก่เฒ่าลงไป อย่าเก็บเงินที่เหลือจากการใช้จ่าย แต่ใช้จ่ายด้วยเงินที่เหลือจากการเก็บ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ ที่ผมได้นำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ